ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube นะครับจากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับรถใช้แล้วคุณภาพดีรถสวยไม่น้อยนะครับครับวันนี้เล็กก็อยู่ที่โชว์รูม Honda นะครับสาขาพัฒนาการนะครับครับเล็กขออนุญาตแนะนำรถสวยๆเข้าใหม่1คันนะครับวันนี้เดี๋ยวเล็กพาไปดูรถเลยนะครับเป็น Honda Stepwagon Spada นะครับรุ่นนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับครับเดี๋ยวไปชมรถกันเลยครับ ครับมาชมรถรอบๆคันนะครับเป็นตัว Stepwagon Spada นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 JP นะครับเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับนำเข้าโดย honda Thailand นะครับ สภาพสวยมากเลยครับ ครับเป็นรถครอบครัวนะครับรถปี 2013 นะครับลูกค้าสภาพสวยมากเลย เลขไมล์ 90,000 กิโลนะครับราคาพิเศษเลยครับอยู่ที่ 888,000 บาทนะครับ ครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า2ข้างนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับลูกค้าสภาพสวยเลยครับตัวนี้ ใครมองหารถครอบครัวอยู่นะครับรถ7ที่นั่งนะครับ แนะนำเข้ามาชมรถได้เลยนะครับคันนี้ผ่านการตรวจเช็ค210รายการแล้วนะครับจากช่างมืออาชีพของเราเลยนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับเป็นรถสีดำนะครับลูกค้า เบาะมี3แถวนะครับแอร์เป็นแอร์ราวนะครับตัวนี้แอร์เย็นทุกตำแหน่งนะครับไม่ต้องห่วงครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ ตัวนี้ขึ้นง่ายนะครับ รถไม่สูงนะครับลูกค้าใครมองหารถอยู่นะครับ ครอบครัวนะครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้ครับ สภาพสวยเลยคันนี้ มาดูสภาพคอนโซลนะครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับเลขไมล์ 90,000 กิโลนะครับตัวนี้ ปุ่มทุกปุ่มนะครับสามารถใช้งานได้นะครับระบบเนวี่พวกนี้ครับหน้าจอครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับลูกค้า ครับเป็นไงบ้างครับ ตอบโจทย์มากเลยสำหรับรถครอบครัวนะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ราวเลยครับเย็นทุกตำแหน่ง ที่นั่งนะครับลูกค้าครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับแวะเข้ามาชมรถได้นะครับที่โชว์รูม Honda พัฒนาการนะครับอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ30นะครับโชว์รูมเปิดทุกวันเลยครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเปิด 8:30 นถึง 1 ทุ่มครับเสาร์อาทิตย์เปิด 8:30 นถึง 6 โมงเย็นครับถ้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะครับครับวันนี้เล็กขอรีวิวตัว Honda Stepwagon แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ